น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสับตะไคร้ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวอีกแล้วค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้งานมาเช้ากับข้าวครัวคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋าเข้าครัวทำเมนูอาหารต้อนรับลุงป้าน้าอาทุกทุกบ้านกันค่ะ ไปดูเมนูของแม่น้องวุ้นวันนี้ได้อีหยังน้อมาเฮ็ดสุพีสุน้องกินค่ะไปเบิ่งนำกันเลยจ้า จ้าพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูวันนี้ของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะสิเฮ็ดผัดพริกแกงทะเลเดือดค่ะพี่น้องจ๋าทะเลเฮาก็สิมีปลาหมึกกุ้งหอยลวกไว้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อทางนี้ก็สิเป็นพริกแดงพริกเขียวหั่นซอยไว้แต่งหน้าใบมะกรูดกระเทียมสับพริกแกงค่ะขาดบ่ได้เนาะผัดพริกแกงก็ต้องมีพริกแกงทางนั้นก็สิเป็นใบโหระพาค่ะเครื่องปรุงของเราก็สิมีผงชูรสรสดีน้ำตาลน้ำปลาซอสฝาเขียวซอสหอยค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูมื้อนี้เนาะค่ะเนาะผัดพริกแกงทะเลเดือดค่ะพี่น้องจ๋าไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยเด้อจ้าทำวัตถุดิบเตรียมวัตถุดิบไว้แบบนี้มันจะง่ายในการประกอบอาหารเนาะค่ะเนาะลงมือทำเลยค่ะผัดพริกแกงทะเลเดือดจ้า ตั้งกระทะค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะเนาะ บนิดละจ้ะ ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ใส่กระเทียมที่เราสับไว้ลงไปค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมจ้า กระเทียมเริ่มหอมใส่พริกแกงเลยค่ะพี่น้องจ๋าใส่ลงไปเหมือนเลยค่ะ ผัดพริกแกงให้หอมจ้า จ้าผัดพริกแกงเริ่มหอมแม่น้องวุ้นก็จะใส่หอยแมลงภู่ลวกกุ้งลวกแล้วก็หมึกลวกลงไปเลยจ้ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันจ้า หยอดน้ำนิดนึงค่ะ ผัดเครื่องแกงกับกุ้งกับหมึกกับหอยเข้ากันดีแม่น้องวุ้นกะสิ เริ่มปรุงเลยเด้อค่ะเด้อมาปรุงกันเลยจ้า มาค่ะปรุงกันเลยจ้าใส่น้ำมันหอยค่ะ น้ำปลาค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ ตามด้วยผงชูรสค่ะ รสดีค่ะ น้ำตาลค่ะ ผัดส่วนผสมให้เข้ากันจ้ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะใส่โหระพาก็เสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะสำหรับผัดพริกแกงทะเลเดือดค่ะพี่น้องจ๋าชิมดูรสชาติแซ่บก็โอเคแล้วค่ะขออนุญาตซิมเลยจ้าเด้อ ชิมค่ะ โอเคละค่ะแซ่บแล้วค่ะเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ อร่อยแล้วนะคะใส่โหระพาสวยๆของเราลงไปเลยจ้ะปึ๊บนี่ค่ะ ผัดโหระพาให้สลบจ้า นี่ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะพี่น้องจ้าสีสันสวยงามมากเลย โหระพาของเราสลบลงเนาะค่ะเนาะเราก็จะแต่งหน้าด้วยใบมะกรูดกับพริกแดงพริกเขียวหั่นที่เราหั่นไว้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยจะสำหรับผัดพริกแกงโหระพานะเอ้ยผัดพริกแกงทะเลเดือดเนาะค่ะเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ใส่ใบมะกรูดค่ะกับพริกแดงที่เราหั่นไว้ลงไปเลยค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ ใส่หมดเลยค่ะ ใส่พริกแดงพริกเขียวที่เราหั่นไว้ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะพี่น้องจ้า ก็เป็นเซตเรียบร้อยค่ะพี่น้องจ้าสำหรับผัดพริกแกง ทะเลเดือดค่ะพี่น้องจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเอาขึ้นใส่ถาดเสิร์ฟลุงปาหน้าอากันเลยค่ะพี่น้องจ้า ไปค่ะไปตักใส่ถาดกันเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยค่ะหอมมากเลยค่ะ เสร็จแล้วจ้าไปค่ะเอาถาดมาตักขึ้นเลยค่ะ ปิดแก๊สค่ะ ไปค่ะเอาถาดมาเลยจ้า มาค่ะเทใส่ถาดเลยค่ะสำหรับผัดพริกแกง ทะเลเดือดจ้าเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะนี่ค่ะ แต่งหน้าด้วยใบมะกรูดกับพริกแดงโลไอกับพริกเขียวพริกแดงหั่นไว้ค่ะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะพี่น้องจ้าสำหรับผัดพริกแกงทะเลเดือดพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้าผัดพริกแกงทะเลเดือดตามด้วยข้าวสวยร้อนๆฝั่งนี้ค่ะพี่น้องจ้านี่ข้าวสวยห่อนๆหุงไว้เต็มหม้อพร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาแล้วค่ะสำหรับเมนูมื้อนี้เนาะค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าสำหรับผัดพริกแกงทะเลเดือดข้าวสวยร้อนๆไปค่ะไปกินข้าวน้ำกันกับแม่น้องวุ้นกันเลยจ้า จ้าพี่น้องจ๋าสำหรับวันนี้เมนูของเมนูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะผัดพริกแกงทะเลเดือดเนาะค่ะเนาะพร้อมเสิร์ฟลุงป้านะอาพร้อมข้าวสวยร้อนๆค่ะอย่าลืมแวะเวียนเข้ามาทานข้าวบ้านแม่น้องวุ้นนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะคอมเมนต์ใต้คลิปแนะนำเมนูใดคือเกาเด้อค่ะเด้ออยากแนะนำเมนูอย่างกะแนะนำกันเข้ามาได้ค่ะถ้าเมนูวุ้นหาวัตถุดิบได้เพื่อนๆก็จะได้รับประทานเมนูอร่อยๆเนาะค่ะเนาะเข้ามาแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋ากดซับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับวันนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะพบพ้อกันใหม่ไลนาคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบาย